สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Thai Angler ที วี
ทีวีสำหรับนักตกปลาไทยครับ
ครับผม วันนี้เราอยู่กันที่สุวรรณภูมินะ ตรงนี้เป็นถนนกิ่งแก้ว
อ๋อ ครับผม
อืม มีร้านตกปลาอยู่ร้านหนึ่ง
Kingfisher
Kingfisher
ของบังลี่
บังลี่โอ้โหเราจะไปดูกันดีกว่ามั่งว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรที่ว่าน่าสนใจเนาะไปถามเขานิดนึง
อ่า อ่าครับผมไปหาซื้ออุปกรณ์กันดีกว่า
ดีไหมหาอุปกรณ์ตกปลา ดี ไปไป
<laughs> ครับผมไปแล้วครับ
ครับ ไปครับ
สวัสดีครั
ดีครับผมโอ้
บ
ยยินดีต้อนรับครับผมเออ
โอ้โห วันนี้ได้
บังลี่ตัวจริง
ฮะ
ครับผมได้มาเที่ยวที่ร้าน Kingfisher แล้ว
ครับ
เอ๊ะตอนแรกเราบอกจะมาหาซื้ออุปกรณ์ตกปลา
ใช่
เดี๋ยวก่อนดีกว่า เราขอคุยก่อนดีกว่า
อ่ะ
นะ
ได้ครับผม
โอ้โหบางครับอยากรู้ว่าร้าน
<laughs> จะ
Kingfisher เนี่ยเปิดมานานเท่าไหร่ แล้วเนี่ย
ก็ประมาณหกปีครับผม
หกปีแล้ว
อืมนะนะ
โอ้โห แล้วเดิมทีนี่ เดิมทีนี่คือเปิดอยู่ตรงนี้เลยหรือเปล่าครับบาง หรือว่าย้ายมา
ครับ เดิมทีผมทำอยู่ที่อ่าถนนอ่าศรีนครินทร์ครับผม
อ๋อ อยู่ถนนศรีนครินทร์นะฮะ
ศรีนครินทร์
ฮะร่วมกับร้านอ่าอินเตอร์ครับ
อ๋อ
อินเตอร์ อ๋อแล้วก็มาเลยมาย้ายมาอยู่ตรงนี้
ย้ายครับผมนี่ ย้ายมาเป็น Kingfisher อยู่นี่ครับผม
แล้วทำไมถึงใช้ชื่อ
อ๋อ
Kingfisher
ชอบในในตัวของนกที่มันจิกปลาเก่งตัวนี้ฮะ
มันต้องมี อ๋อ
หาปลาไง
หาปลาเก่ง
คอนเซ็ปต์หาปลา
หาปลา
Kingfisher คือนกกระเต็นนะฮะ
นกกระเต็นที่หา
อ
ครับผม
ปลา
ืม
นะฮะ ตอนนี้โลโก้ของร้านก็เป็นรูปนกกระเต็น
ครับผม
ตัวนี้ที่หาปลา
และ
แล้วแล้วได้ทำแบรนด์ของร้านด้วยหรือเปล่า หมายถึงว่าทำเป็นสินค้าออกมาไหม
อ๋อ กำลังมีแนวโน้มจะทำอยู่ฮะยัง
มีอะไรบ้างฮะ
ยังไม่ได้ทำครับแต่ไม่แต่
อ๋อแต่ว่ามีโปรเจกต์
กำลังจะ
มีโปรเจกต์จะทำอยู่ครับผม
ว่าจะทำแบรนด์ของตัวเอง
ครับผม
ก็คอยดูนะครับ เดี๋ยวของ Kingfisher เนี่ยอาจจะมี product ของร้านออกมาเร็วๆนี้ด้วย
แล้วเห็นบอกว่าบังลี่นี่คือขยายร้านมาด้วย
ขยายร้านมาครับผม
ตอนตอนนี้นี่เป็นสองห้องนะ ของนี่เดินเข้ามานี่อย่างแรกเลย
ฮะ
สีสันรอก
โอ้
ครบเกือบทุกยี่ห้อเกือบทุกรุ่นทุกเบอร์
ครับผม
รอกสิ
ครบทุกแบบ
รอกนี่แบบเต็ม
ทุกค่ายทุกค่ายไม่
ทุก
เต็ม
ต้องกัด
ค่าย
ตู้เลยรอกเนี่ย
ทุกค่าย แล้วก็ไม่ได้มีแต่รอกทะเลนะ ตีเหยื่อปลอม รอกกระสิวรอกหยดน้ำทุกอย่างแว่นยังมีเลย
ทุกอย่างเลยโอ้โห โอ้โห
แว่นแล้ว
ครบเลย เรียกว่านักตกปลาเข้ามานี่ได้ทั้งอุปกรณ์ได้ทั้งเครื่องแต่งกายก็แล้วกัน
ของแต่งรอกก็มี
เพียบเลยโอ้โหนี่ดูดูดูนะ
ผมดูผมดูหนอกนี่ดูหนอก
อือหือ เยอะจริงๆ
ใช่ครับ
นะครับเรียกว่ามาร้านนี้ร้านเดียวนี่ไม่ผิดหวังกันเลยในย่านนี้นะ
ได้ครับผม
อืม
เชิญเชิญมาเที่ยวชมได้ครับ
ครับบางลองบอก
สินค้ามีทุกทุกอย่าง
บอกบอกทางให้ลูกค้าคร่าวๆหน่อยได้ไหมครับว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอย่างนี้
ทั้งน้ำจืด ของของผมอยู่กิ่งแก้วสามสิบเก้าทับสามครับอยู่ใกล้ๆสนามบิน
สามสิบเก้าครับ
ครับสาม
สุวรรณภูมิครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดลูกค้ามาไม่ถูกให้โทรเบอร์ไหนดี
อ๋อ
อ่าศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
สี่เก้าสี่สามศูนย์แปดสี่
สี่เก้าสี่สามศูนย์แปดสี่
ครับ สนใจตัวไหนโทรมาถามราคาก่อนได้
ได้ครับผม
มาไม่ถูกก็โทรถามได้แล้ว
อ่า
ได้
แล้วร้านนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ก็ประมาณไม่แปดโมงถึงถึงหนึ่งทุ่ม
แปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะ
โอ้ก็ค่ำๆเลยนะฮะมามาได้เลย
โอ้โหเราเราปิดวันไหนมั่งครับ
ปิดวันจันทร์สัปดาห์ที่สามของเดือน
วันจันทร์สัปดาห์ที่สามของเดือน
จันทร์ที่สามของเดือน
ครับ
ทุกเดือน
จันทร์
ทุกเดือน
อืมก็คือปิดไป
แต่วันอาทิตย์ปิดครึ่งอ่าประมาณสี่โมงเย็น
อ๋อวันอาทิตย์ปิดเร็ว
อ๋อวันอาทิตย์ปิดเร็วหน่อยเดี๋ยวจะไปตกปลาต่อ
ครับ ใช่ <laughs> พักผ่อนครับผม
<laughs> แล้ววันนี้ของบางนี่นอกจากนอกจากขายแล้วเนี่ยมีบริการอย่างอื่นนะมีซ่อมรอกมีอะไรไหม
แหม
มีทุกอย่างครับ
ฮะ ทุกอย่างโอ้โหครบวงจร
มีมีมีซ่อมรอกมีบิ้วคันมี
บิวคันด้วย
ซ่อมคันด้วย
อืม ผิวคันด้วยนะครับ
พอดีเลย
ครับผม
มีแบงค์เปล่าอยู่ตัวหนึง สงสัย
ได้
อืมสงสัยคราวหน้าคงต้องได้ใช้บริการกันบ้างแล้วล่ะครับ
ได้ใช้บริการแล้ว <laughs> ต้องติดมาแล้วได้
โอ้ยแล้วแล้วบางนี่เขาไม่ไม่ไม่ได้แบบเข้าร้านธรรมดาเลยนะบางครั้งจะไปตกปลานี่ไปถึงอันดามันทางนู้นเลยนะ
ได้
มีทริปด้วย
ผมเห็น ผมเห็นรูปหน้าร้านอยู่
อ๋อมีใช่ไหม
โอ้ยเก๋าถ่านตัวตัวเท่าคน
เขาทัน
<laughs> ตัวเท่าคน
ตัวเท่าคน
แล้วคน
นะครับแหม
อ่า
มาร้านนี้ก็เรียกว่า
ของผมมันจะมีทั้งน้ำจืดทั้งทะเลเลยครับอุปกรณ์ครบหมด
อ๋อ
นี่แหละ
เหยื่อปลอมก็มี
ยิ่งถ้าคนตกปลาแล้วมาเปิดเองนี่นะ
อืม
ครับ
สนุก
ใช่แล้ว
ครับ
สนุก
เพื่อนๆที่เข้ามาอยากได้คำปรึกษาเรื่องการตกปลานี่
ได้เลยครับผมยินดียินดีต้อนรับทุกครับผม
โอ้โห มาได้เลยกระซิบนิดนึงผมรู้ว่าที่เนี่ยเขาแอบไปตีกระสูบน้ำไหลด้วยนะบางทีเนี่ย
ใช่ครับผม
โธ่ทำไปเล่นไปนะนี่ก็ใกล้ฤดูแล้วนะเพื่อน
ใกล้ฤดูแล้ว
แสดง
เพื่อนๆคอยดูนะเร็วๆนี้นะ
แสดงว่ามีหมาย
ต้อง
เดี๋ยวบังลี่เขามีผลงานแน่นอน
ดี
ต้องต้นฤดูฝนครับผม
ต้นฤดูฝนใกล้แล้ว
ต้นฝน ใกล้ละนี่ก็
นะฮะ
ปลายปลายละ
ไปไปปลายนี่แล้วหน้าหนาวนี่เฮ้ยบ้านเราไม่หนาวนะ
ปลายปลาย
ไม่
ไม่หนาวครับ
อืมแต่แต่แต่เข้ามาในนี้หนาวจังเลยร้านบางก็ติดแอร์
ไม่หนาวปีนี้ไม่หนาว ไอ้ไอ้เนี่ย
ตอนนี้ร้อนแล้วเดี๋ยวพอเมษาร้อนมากแล้วเดี๋ยวก็ก็ต้นฝนละ
อืม ใช่มันมันจะมีหน้าร้อนแล้วก็มีร้อนมาก <laughs> แต่มาร้านนี้ไม่ร้อน
แต่
ไม่ร้อนเย็น
ไม่ร้อน
แต่
เจี๊ยบ
แน่นอน
แต่ถ้าตีกระสูบนี่ผมมีสายรายงานจากทางทางที่เขื่อนเลย
เลย
โอ้โหเห็นไหมบางก็มีอาวุธลับ <laughs> มีเส้น
อ๋อ มีเส้น คนมีเส้น
นะครับอย่างนี้อ่าเดี๋ยว นักตกปลาท่านไหนที่ อยากจะมาหาข้อมูลเรื่องการตกปลา
ครับ
นะฮะก็มาที่ Kingfisher ได้เลย
ครับ
นอกเหนือจากอุปกรณ์แล้วยังมีความรู้นะฮะแล้วก็วิธี
ใช่
มาแลกเปลี่ยนครับผม
มาแลกเปลี่ยนกัน
มาแลกเปลี่ยนกันก็
ไปออกทะเลมาลอกสกปรกก็ส่งมาให้บังลี่ล้างเลย
ครับผม
ได้เลยโอ้โห
ได้ครับผม
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเลือกของก่อน
ยินดีมาก มัน
ได้เลยครับ
ขอช้อปปิ้งก่อน
อ่าเราไปหาซื้อของนั้นเดี๋ยวเราก็ลาท่านผู้ชมไปเลยดีกว่านะในช่วงนี้นะครับอ่า
ได้ครับ Angler Tour วันนี้ Kingfisher
Angler Tour นะครับวันนี้ อยู่ที่ Kingfisher นะครับส่วนครั้งหน้าเนี่ยเราจะไปทัวร์ที่ไหนนะครับก็คอยติดตามได้ใน ไทย แองเกอร์ ดอท ที วี
ทีวีสำหรับนักตกปลาไทยครับ
ครับผมลาไปก่อนครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครั
สวัสดีคร
ั
บ
บ